ด้วยฟอร์มที่ตกต่ำระส่ำหนักของเจสซี่ลินการ์ดตลอดช่วง 2 ปีที่ผ่านมาทำให้เขาแทบจะไม่มีที่แม้กระทั่งเงาอยู่ในแผนการทำทีมของโอเล่กุนนาโซชาอีกต่อไปแล้ว นั่นก็เท่ากับว่าการหาสโมสรใหม่ในซีซั่นหน้าน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดแต่จะเป็นสโมสรไหน วันนี้ขอบสนามจะพาทุกท่านไปเจาะลึกถึงความเป็นไปได้กันว่าที่ไหนจะเป็นสถานีต่อไปบ้านหลังใหม่ของเจสซี่ลินการ์ด หลังแรกเลสเตอร์ซิตี้หากใครติดตามข่าวฟุตบอลเยอะๆ น่าจะเคยเห็นข่าวลินการ์ดมีพัวพันกับเลสเตอร์ซิตี้อยู่พักหนึ่งช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคม แต่ก็ดูเหมือนว่าลินการ์ดเองไม่ได้อยากย้ายไปที่นั่น และแมนยูก็ให้ความสนใจในตัวเจมส์แมดิสันหลังจากโชว์ฟอร์มได้ดีตลอดช่วงที่ผ่านมา แต่ก็ต้องมาดูว่าช่วงซัมเมอร์นี้ทั้งสองฝ่ายจะมีข่าวกลับมาอีกครั้งหรือไม่ ถ้าลินการ์ดได้ย้ายไปที่นั่นก็จัดว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะแบรนแดน ร็อดเจอร์ขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วในเรื่องของเกมรุก ซึ่งไม่แน่นะครับถ้าได้อยู่ในมือของบีรอสพี่แกอาจจะกลับมามีฟอร์มที่ดีอีกครั้งก็เป็นได้ เพราะโรเจอร์ปั้นนักเตะดังๆเก่งๆขึ้นมาหลายคนนะครับ หลังที่2 เอซีมิลานเผื่อว่าใครยังไม่ทราบจะบอกให้ว่าเจสซี่ลินการ์ดเพิ่งเปลี่ยนเอเย่นใหม่มาเป็นมิโนไรโอล่าซูเปอร์เอเย่นคนดัง ดังนั้นการหาทีมใหม่อาจจะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับผู้ชายคนนี้ และแกเองก็มีเส้นสายที่ดีกับสโมสรในอิตาลีครบด้วย ถ้าถามว่าแมนยูยังมีโอกาสที่ลินการ์ดจะได้เล่นทีมใหญ่อยู่หรือไม่คำตอบคือมีแน่ๆเพราะตัวของไรโอล่ากับเอซีมิลานทำธุรกิจกันมาบ่อยๆเรื่องซื้อขายนักเตะและก็มีความสัมพันธ์อันดีกับสโมสร ก่อนหน้านี้ก็เคยมีรายงานจากสื่อดังอย่างสกายสปอร์ตอิตาเลียว่าทางไรโอล่าได้ประกาศเสนอขายเจสซี่ลินการ์ดให้กับทัพปีศาจแดงดำไปแล้ว แต่ทว่าเรื่องนี้ดันเงียบไป ต้องดูกันว่าช่วงซัมเมอร์นี้จะเกิดอะไรขึ้นหรือไม่ ดูแล้วมีโอกาสก็เพราะจากเจ้าไรโอล่านี่แหละครับ ตัวดี บ้านหลังที่ 3 โรม่านอกจากมิลานแล้วมันก็จะมีโอกาสที่ความเป็นไปได้ที่จะไปตกที่โรม่าซึ่งมันก็เป็นหนึ่งในสโมสรจากอิตาลีเช่นกัน เรื่องของเส้นสายไรโอล่าอาจทำให้มันเกิดขึ้นได้หลังจากก่อนหน้านี้ไม่กี่วัน มีรายงานจากอาร์ตสื่อดังสเปนว่าทัพหมาป่ากรุงโรมแอบสนใจลินการ์ดอยู่หน่อยๆเหมือนกัน และที่โรม่าก็เคยมีนักเตะชาวอังกฤษหลายคนย้ายไปเล่นที่นั่นอย่างเช่นคริสมอลลิงศิษย์เก่าแมนยูเองก็อยู่ที่นี่ และจากที่ฟอร์มห่วยๆจนโดนแฟนบอลไล่ด่าทุกวี่ทุกวันตอนอยู่อังกฤษไปดูตอนนี้สิครับ คุณไม่สามารถอ้าปากด่าพี่แกได้แล้ว เพราะได้ข่าวว่าไปอยู่ที่อิตาลีฟอร์มดีมาก เห็นแล้วแบบนี้ไม่แน่นะถ้าลินการ์ดย้ายตามไปอยู่ด้วยฟอร์มอาจจะกลับมาดีเหมือนเพื่อนก็เป็นได้นะครับ บ้านหลังสุดท้ายแอตเลติโกมาดริดจากรายงานของอาร์ตบอกชัดเจนว่าโรม่าสนใจในตัวลินการ์ดจริงๆ เนื้อหามันก็ยังไม่หมดแค่นั้นเพราะในข่าวฉบับเดียวกันก็เปิดเผยชัดเจนว่าแอตเลติโกมาดริดก็เหมือนจะสนใจไอ้หมอนี่ เล่นเอาแฟนบอลแฟนขอบสนามงงกันเลยนะครับ เพราะในแผนของดิเอโกซิมิโอเน่แกเล่นระบบ 4-2-2 เท่ากับว่าลินการ์ดหากได้ย้ายไปเล่นที่วานตาเมโทรโปลิตาโนจริงๆ ก็ต้องเล่นริมเส้นซึ่งตำแหน่งนี้ทัพตราหมีมีอยู่หลายคน ไม่ว่าจะเป็นโกเก้เลอมาการาสโกกอเรอาและปิโตโล ดังนั้นถ้าหากย้ายมาแล้วงัดฟอร์มเก่งออกมาไม่ได้เกรงว่าจะต้องเจ็บช้ำซ้ำสองไปอีกแต่ทว่าอาร์สก็เป็นสื่อดังของสเปนสิ่งที่รายงานออกมาต้องมีมูลอะไรอยู่บ้างเดี๋ยวรออีกทีช่วงซัมเมอร์แต่ถ้าเอาจริงๆนะครับวัดกับ3ทีมที่พูดมาข้างบนนี้ไม่ว่าจะเป็นโรม่ามิลานเลสเตอร์มีโอกาสเป็นไปได้มากกว่าแอตเลติโกมาดริดทั้งหมดครับแล้วแฟนผีล่ะครับผมอยากให้เขาย้ายบ้านหรือไม่และนี่คือขอบสนาม Special หากดูแลเฟียวฟาวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะ สนับสนุนโดยตูมตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ